เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่ชมผมอยู่ต้องขออนุญาตถ้ายังมีชีวิตอยู่ แสดงตัวนิดหนึ่งผมมีรางวัลให้ ผ่านไป แปด ปีก็ก่อตั้งบริษัทที่ตอนนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในวงการเกษตรในไทยจำหน่ายอะไรแบ่งเป็นสองหมวดหลักๆนะครับเครื่องมือเกษตรและเครื่องมือก่อสร้าง ผมทำธุรกิจเนี่ยผมก็เปรียบเสมือนคู่คิดท่านนั่นแหละพูดง่ายว่าผลิตสินค้าอะไรมาเนี่ยผมต้องแก้ปัญหาให้ท่านได้ สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับรายการคุยกับเฮีย by เจ้าสัวเกษตรนะครับต้องบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับและต้องบอกว่ารายการนี้ท่านจะได้พบกับสาระและความรู้ดีๆเกี่ยวกับเครื่องมือเกษตรอย่างแน่นอนนะฮะฝากท่านกดติดตามกันไว้ได้เลยนะอันนี้เป็น อี พี แรกอะและยังไม่พอเรามีพิธีกรหลักในรายการสาวสวยที่บอกว่าจองตัวยากมากๆขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลย
สวัสดีค่ะแอนค่ะ เป็นพิธีกรนะคะ ในรายการคุยกับเฮียค่ะ by เจ้าสัวเกษตรค่ะ รายการที่มอบสาระความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับเครื่องมือเกษตรกรนะคะ จากกูรูที่มีประสบการณ์มามากกว่า สามสิบ ปีค่ะ สวัสดีค่ะเฮียบอสค่ะ
สวัสดีครับ
อี พี นี้นะคะเป็น อี พี แรกนะคะ ก็อยากให้เอฟ
อืม
ซี ที่ยังไม่ได้รู้จักเฮียบอสนะคะ
ครับผม
แล้วก็คนที่ชมคลิปอยู่ในคลิปนี้นะคะ อยากให้รู้จักที่มาของเฮียบอสเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นมายังไงคะ
ครับ คำนี้ผมไม่ได้ตั้งเองนะต้องบอกว่าเป็น
อ่า
เอฟ ซี เรียกแล้วก็ทีมงานเนาะที่ให้เกียรติเรียกก็ต้องขอบคุณมากแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ชื่อเฮียบอสหรอกนะครับชื่อว่าเถ้าแก่น้อยครับนะเพราะว่าทำงานมาตั้งแต่ป ห้า ป หก แล้ว
อืม
นะสมัยนั้นก็ เอฟ ซี หรือลูกค้าเนี่ยก็จะเรียกกันเถ้าแก่น้อย เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่ชมผมอยู่ต้องขออนุญาตถ้ายังมีชีวิตอยู่แสดงตัวนิดหนึ่งผมมีรางวัลให้ถ้าจำผมได้นะสมัยนั้นหลายสิบปีแล้ว
อ่า ค่ะ
นะครับจนมาถึงทุกวันนี้ก็นะก็เรียกกันว่าเฮียบอสครับ
ที่มาของคำว่าเจ้าสัวเกษตรนะคะ
ครับ
อยากให้เฮียบอสอธิบาย
เจ้าสัวเกษตรนะฮะต้องบอกว่าความเป็นมาเนี่ย story เรามียาวนานขออนุญาตเท้าความตั้งแต่ generation แรกก็คือรุ่นอาป้านะครับรุ่นคุณพ่อนะครับก่อตั้งชื่อก่อนเจ้าสัวเนี่ยมีชื่อแรกเลยคือตอยนตกิจอ่าเหมือนซี
อ๋อ
พี บริษัทแรกก็คือเจียไต
อ่าฮะ
ถ้าเจ้าสัวบริษัทแรกต้องชื่อว่าร้านตอยนตกิจนะครับอยู่ขาเข้าก่อนเข้าเมืองสระบุรีอยู่ตรงข้ามสนามมวยฮะอยู่เยื้องๆค่ายดีสอนนะครับตรงนั้นก็เป็นร้านเล็กๆฮะสมัยก่อนเนาะตั้งแต่พศหนึ่งเก้าแปดหกนานแล้วนะ
อือฮึ
สามสี่สิบปีนะครับก็สมัยนั้นเป็นรุ่นคุณพ่อนะครับ
นานแล้วเนาะค่ะค่ะ
เป็นผู้ก่อตั้งนะชื่อตอยนตกิจนะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงอ่ะอาป้าของผมนะ
อืม
generation แรกลูกค้าจะเรียกว่าป๋าจิวนะฮะหรือเรียกว่าเฮียจิวขออนุญาตให้เกียรตินิดนึงชื่อคุณขจรศักดิ์มนัสปิยะ นะครับเนาะอันนี้ผมเป็น
อืม
generation ที่สองละนะครับมาสืบทอดต่อผ่านมาเจ็ดปีก็ได้ก่อตั้งอีกบริษัทหนึ่งชื่อว่ายนตกิจแมชชีนารีในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ตั้งอยู่ที่เดิมนั่นแหละนะครับแต่ขยายจากห้องเล็กๆเนี่ยก็กลายเป็นเจ็ดคูหาเพื่อรองรับลูกค้ามากขึ้นนะที่จอดรถมากขึ้นสินค้าก็แตกลายมากขึ้นผ่านไปอีกประมาณสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปี
นะมาเป็นปี สอง สองพันสิบ นะครับก็ได้ย้ายเลยฮะอันนี้ย้ายจากถนนพหลโยธินนะครับมาอยู่เส้นเลี่ยงเมืองบายพาสสระบุรีก็คือตรงนี้แหละ
ตรงนี้เนาะ
นะครับบนเนื้อที่สี่ไร่เพราะว่าที่เดิมเนี่ยที่จอดรถค่อนข้างน้อยฮะจอด สี่ห้า คันก็เต็มหน้าบ้านละก็รองรับลูกค้าได้มากขึ้นรวมถึง warehouse การขึ้นของอะไรต่างๆก็สะดวกสบายเพื่อลูกค้าที่สะดวกมากขึ้นนะครับผ่านไป แปด ปีนะฮะอันนี้ก็ก่อตั้งบริษัทที่ตอนนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในวงการเกษตรในไทยเจ้าสัวเกษตรสระบุรีนะครับในปีสองพันสิบเจ็ดแปลว่าเจ้าสัวเกษตรเราเปิดมาทั้งหมดเนี่ยแปดปีละ
แปดปีแล้วเนาะ
นะครับก็จากเนื้อที่สี่ไร่เราขยายเป็นทั้งหมดห้าสิบไร่แตกลายสินค้านะฮะมากขึ้นที่จอดรถก็ได้กว่าห้าสิบคันละยังไม่พอปีสองพันยี่สิบสองนะครับขยายอีกหนึ่งธุรกิจก็คือเจ้าสัวไบค์นะครับเจ้าสัวไบค์ก็จำหน่ายจักรยานยนต์ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ ที วี สกูตเตอร์ไฟฟ้าต่างๆนานานะรถสามล้อพ่วงยกดัมก็เป็นธุรกิจล่าสุดของในเครือเจ้าสัวกรุ๊ปอันนี้คือที่มาทั้งหมดนะครับผม
อ่า แล้วมีแผนจะมีอีกธุรกิจหนึ่งไหมคะ
อีกธุรกิจหนึ่งอันนี้ขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นเจ้าสัวโฮม
โอเคค่ะ <chuckles>
นะยังไม่เฉลยนะฮะเดี๋ยวมาเฉลย อี พี ถัดไปอ่าเจ้าสัวโฮมนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนเครือเจ้าสัวมาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
โอเคค่ะ และอีกหนึ่งคำถามนะคะสำหรับคนที่ดูรายการใหม่นะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่าเจ้าสัวขายอะไรนะคะ
ครับ
ก็อยากให้เฮียบอสอ่าว่าเจ้าสัว
อ่าจำหน่ายอะไรบ้าง อธิบายแบบเข้าใจง่ายเลยนะฮะเจ้าสัวเกษตรนะฮะรวมถึงยนตกิจเนี่ยคือที่เดียวกันต้องบอกงี้ก่อนเพราะบางท่านเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าแก่
อ่าค่ะ
ยี่สิบสามสิบ
ค่ะ
ปียังไม่เข้าใจเอ๊ะร้านเจ้าสัวกับยนตกิจเนี่ยร้านเดียวกันไหมนะฮะต้องบอกว่ายนตกิจเนี่ย renovate ออกมานะแตกมาเป็นเจ้าสัวเกษตรจริงๆเราเครือเดียวกันพื้นที่เดียวกันนะฮะเจ้าของเดียวกันทีมงานขายเดียวกันจำหน่ายอะไรใช่ไหมฮะคำถามเมื่อกี้แบ่งเป็นสองหมวดหลักๆนะครับเครื่องมือเกษตรและอีกหมวดหนึ่งที่หลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็คือเครื่องมือก่อสร้างครับเครื่องมือเกษตรเนี่ยจะแตกแขนงไปทั้งหมดเนี่ยสามกลุ่มลูกค้าหลักๆนะฮะก็คือมีสำหรับท่านที่เป็นชาวนานะครับปลูกข้าวนะครับชาวไร่นะฮะไร่มันไร่ข้าวโพดไร่อ้อยนะฮะแล้วก็ชาวสวนนะฮะ
อือฮึ อืมค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ท่านท่านไหนทำสวนก็สวนทุเรียนสวนผลไม้นะครับซึ่ง product หรือสินค้าของแต่ละหมวดเนี่ยที่เจ้าสัวเราครบจบในที่เดียวครบวงจรนะครับท่านไหนปลูกข้าวนะครับก็ที่นี่เรามีอะไรอุปกรณ์ทำนาเรามีครบรถไถเครื่องยนต์เครื่องหว่านเครื่องพ่นถ้าเป็นท่านไหนทำไร่ก็เกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์ระบบน้ำนะครับเทปหยดท่อ
อ่า
พี วี ซี ระบบน้ำต่างๆปั๊มน้ำปั๊มบาดาลต้องบอกว่าครบจบที่นี่นะฮะรวมถึงพวกอุปกรณ์ในการเตรียมดินเกี่ยวกับชาวไร่นะฮะพ่นยาติดท้ายรถไถ ripper ระเบิดดินรวมถึงชาวสวนก็เครื่องฉีดยาเครื่องพ่นยาเครื่องตัดหญ้ารถตัดหญ้านั่งขับเอาเป็นว่าครบจริงๆกำตังมาที่นี่
<chuckles>
นะกิเลสเยอะมาก
ค่ะโอ้โหถือว่าครบวงจรเลยเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ
อ่า ถูกต้องนะครับต่ออีกนิดนึงนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าไม้ตายของทางที่ร้านเราเลยก็คือ
อ่า
เราไม่ได้จำหน่ายอย่างเดียว เรามีทั้งซ่อมพูดง่ายว่า service after sale ครบวงจร one stop ที่นี่อะไหล่เรามีครบนะครับ เรื่องทิ้งลูกค้าเรื่องปิดร้านหนีไม่ต้องกลัว รวมถึงเรารับ turn ท่านไหนอยากขายเรารับซื้อนะครับ แล้วก็พูดง่ายว่ารับฝากด้วยนะในกรณีที่ท่านต้องการเปลี่ยนจากสินค้าเนี่ยเป็นเงินบางทีเดือดร้อนตรงนี้ก็เอามาฝากได้
ค่ะ
ผ่อนได้อีก
อืม ผ่อนได้ด้วยนะคะ
อ่าผ่อนได้อีกนะมีสินเชื่อให้ด้วยนะครับเนาะยกเว้นภาคตะวันออกและภาคใต้นี้ต้องขออภัย
อืม
นะกำลังเร่งเปิดพื้นที่ให้นะครับ
โอเคอา
อ่านะครับ ก็คือจบที่นี่แหละครับ
ค่ะเฮียบอสคะแล้วอะไรคือจุดขายที่ดึงดูดลูกค้าทั่วประเทศมาบริการที่นี่คะ
ครับ ใช้บริการใช่ไหมฮะเป็นเรื่องของราคาเนาะอย่างที่ท่านผู้ชมชมคลิปผมนะครับทั้งแพลตฟอร์มหรือสื่อต่างๆนะฮะผมจะพูดเสมอแหละว่าเราจะไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่า
อ่า
นะฮะเนื่องจากว่ายกตัวอย่างปีนี้เลยนะฮะสองพันยี่สิบห้า ปีนี้ภาวะพืชผลเกษตรตกต่ำมากๆนะครับเนาะทั้งราคาข้าวข้าวโพดมันนะทุเรียนนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ผมช่วยได้ผมช่วยเต็มที่โดยเฉพาะก็เรียกว่าสินค้าทางการเกษตร
ค่ะ อ่า อืม
นะครับเครื่องมือต่างๆของปัจจัยในการผลิตการเกษตรเนี่ยที่ท่านต้องซื้ออยู่แล้วเนี่ยพูดง่ายว่าเวลาซื้อเนี่ยถามว่าทำไมเราถึงได้ถูกเพราะว่าเราซื้อเราซื้อเป็น big lot เราซื้อเป็นล็อตใหญ่แต่เราจะขายราคาเท่าท้องตลาดก็ได้แต่เราไม่ทำ
ค่ะ
คือพูดง่ายว่าปีนี้เกษตรกรย่ำแย่เราช่วยเต็มที่ก็คือเป็นที่มาของว่าทำไมเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่านะครับรวมถึงไม่ใช่ว่าถูกอย่างเดียวนะสินค้าจะต้องทำไมต้องคุณภาพดีราคาเนี่ยต้องจับต้องได้นะยิ่งปีนี้ผมยอมไม่เอากำไรอันนี้ผมพูดตรงๆอย่างที่ท่านชมไปท่านลองดูนะสินค้าต่างๆเนี่ยที่ผมทำคลิปไปถ้าเทียบกับท้องตลาดเดี๋ยวจะถูกกว่าเยอะแล้วก็ที่สำคัญเลยเราชำระปลายทางไม่ต้องโอนมาก่อนไม่ต้องเสี่ยง
อ่า ค่ะ อ๋อไม่ต้องเสี่ยงเนาะ
ไม่ต้องเสี่ยงนะครับนะนี่คือจุดขายนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะแล้วสโลแกนที่เฮียบอสชอบพูดบ่อยๆท้ายคลิปเนี่ยเป็นมายังไงคะ
ครับผม สโลแกนอะไรครับเดี๋ยวถามพิธีกรก่อน
<laughs> เจ้าสัวเกษตรคู่คิดเกษตรกรเฮียบอสจัดให้
อ่าคู่คิดเกษตรกรไทยใช่ไหมเป็นสิ่งที่ผมทำธุรกิจเนี่ยผมก็เปรียบเสมือนคู่คิดท่านนั่นแหละพูดง่ายว่าผลิตสินค้าอะไรมาเนี่ยผมต้องแก้ปัญหาให้ท่านได้ผมผลิตออกมาเนี่ยท่านเสียตังค์เนี่ยท่านเอาไปใช้เนี่ยมันก็ต้องเกิดประโยชน์แล้วก็แก้ปัญหากับสิ่งที่ท่านเจออยู่ได้
อ่า <laughs> อ่า
อ่านะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าคู่คิดเกษตรกรไทยนี่แหละนะฮะก็คอยติดตามเรื่อยๆฮะอย่างที่ท่านชมนะโหเจ้าสัวเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาเนี่ยทุกเดือนนะฮะผลิตอะไรออกมาเนี่ยแน่นอนฮะไม่ได้
อืม
เอ่อซีซัวผลิตเราวิจัยละว่าผลิตออกมาเนี่ยมันจะต้องมีประโยชน์แล้วก็แก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นั่นเป็นที่มาคู่คิดเกษตรกรไทยเนี่ยแหละครับ
ก่อนไทย ท้ายคลิปนี้เฮียบอสอยากฝากอะไรถึง
ครับ
เอฟ ซี ไหมคะ
อ่ะก็ต้องบอกว่าฝากรายการนี้นะครับเป็นรายการที่เอ่อผมจะมาพูดคุยกับท่านเดี๋ยวนี้นะอาทิตย์ละหนึ่งวัน
หนึ่ง
อี พี ต่อไปนี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวฝากนิดนึง
ก็ อ่าท้ายรายการนะคะก็อยากจะฝากถึง
อ่า ครับ
เอฟ ซี แล้วก็คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะอยากให้กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่คำถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้คอย
เดี๋ยวทีมงานเนี่ยรวบรวมนะฮะแล้ว
อ่า
อี พี หน้าผมจะมาตอบคำถามทุกท่านท่านพิมพ์ไว้ นะครับตอบทุกคำถามเลยอยากรู้อะไรถามมานะครับขออนุญาตปิดคลิปด้วยประโยคคลาสสิกเช่นเดิมท่านผู้ชมเจ้าสัวเกษตร
คู่คิดเกษตรกรไทยเฮียบอส
จัดให้ท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้า
ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบพระคุณครับ